ก็ไม่ให้
โอ้
มันให้สี่ตัว
ให้สี่ตัว
เลขปู่นี่มันจะเป็นสี่ตัวแล้วแต่เฮาสิตัดเอา
จำพ่อได้ไหมพ่อมานี่
จำได้
บ่ให้มันเป็นอันนี้ดอก
บ่อย่าใบปูเอาขอโตตรงเลยจ้ะเพราะว่าลูกหลาน
งวดที่หานี่สามจะให้จะเขียนให้
ค่ะ
งวด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอซักนะพ่อปู่นะ สาธุ
ตอนนี้ปู่ฤาษีกำลัง ให้ลูกหลานนั่งทางใดปู่ถือข้างบ่นี่ครับ ลูกหลานนั่งอยู่นี่บ่ตันทางปู่แม่นบ่ครับ
ขออนุญาตนะเด้อปู่เด้อขอโชคลาภน้ำปู่นี่ล่ะโปรดไปพี่น้อง
ยาสูบ
ขอยาสูบหน่อย
หมดยาสูบมาในหมด
หมดปู่อยากสูบยา
ขอยาสูบให้ปู่
พ่อปู่ใจเย็นเด้อขออะไรลูกหลานก็จะให้อยู่
โอ้ปู่อยากสูบยา
เอาเพิ่นถามแล้วออกหมากไปเพิ่นเนี่ยนะ
มาครับหมอ
พ่อปู่หมากน้ำบ่จ้ะ
บ่เอาเอาแต่ยา
ต่อสองมวน
สองมวน
สี่ลูกแล้วเอาพ่อปู่โอ้อยากให้ลูกมานั่งอยู่นำ
ที่ปู่คือ
ยายรัด
มาแม่ตุลัด
สลัด
กูเสี่ยวข่อยกับเจ้าเลย
มามามาอัด
ที่ล่าง
ปู่สีเอิญนะคะหันมาอยู่ใกล้ๆปู่มาอยู่น้ำปู่เนาะค่ะ
พ่อใหม่ข้างในด้วยนะยายรัดนั่งลง
มาทุกที่เนาะ
ครับผม
โอ้ย
ลูกปู่เนาะ
รักษาพอเฮาให้ดีนะ
ครับ
ช่วยเหลือเขา
จำเป็นครับต้องมา
ปู่คะ
ยึดก่อนนะ
เชิญปู่ฤาษีเตรียมตัวประทับร่าง
บ่ติด ให้ยายรัด
ด้วยอำนาจของเรา
ต้อง
เชิญ
ต้องคือ
สูบยาสองม้วน
เดินไปเฮ็ดดอกไปเบิ่งดอกบ่ทันว่าเลขดอก
สูบยาอยู่
ปู่ว่าบ่ทันได้ว่าเลข
ค่ะ
เขียน
โอ้ปูให้เป็นโตรอด
เขียนให้เรา
เพิ่นเขียนให้นะ
โดนๆในสูบกอกยาไงไม่แห้ง
พวกยาใหญ่
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
หาแนวถึงน้ำลายมันเลย
เอาแนวถ่มน้ำลายมาเลย
มาดูแนวถ่มน้ำลาย
กระโปรงเสียดก็ได้
น้ำหมากปูนะมาลูก
น่ารังเกียจ เอาลงเลยเนาะ
ค่ะปู่
ลูกหลาน
ให้แน่นนะ
ปึกจังซี่ล่ะพ่อปู่
บัดนี้เข้าใจอยู่
เราได้เยอะแถวผม
จ้ะ มีแต่ลูกหลานปู่อยู่นี่ล่ะปึก
5-6 แสน
จ้ะ
ก็จะขึ้นมาอยู่
จ้ะ
แต่มันค่าอะไร
โควิด โควิด
ไม่ใช่ ค่าก้อม
อ๋อ
ไม่รู้นะ
โอ้ ปู่ก็เอิ้นคนละชื่อกับ
เนาะ แม่นอยู่ ภาษาพ่อปู่
ภาษามนุษย์ก็เอิ้นโควิด
ห้าก้อมติ
พ่อปู่ห้าก้อม
ห้าก้อม
ปู่เฒ่า
ปู่เอิ้นภาษาโบราณคือห้าก้อม
ห้าก้อม
ภาษาปู่เฒ่า
โรคโควิดเดี๋ยวนี้ปู่ว่าห้าก้อมเนาะ
ก็เอิ้นว่าห้าก้อม
แต่ก่อนเคยกินไก่ กินกา กินเป็ด กินหมู กินวัวควาย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่กิน
จ้ะ
กินคน
มันกินคน
โอ้
ห้าก้อมนี่บ่
โควิดเดี๋ยวนี้เนาะ
ปิดซะก่อนพ่อปู่ โทรศัพท์
นั่นล่ะ มันไม่ใช่ว่าอย่างอื่น
จ้ะ
มันบ่เข้าหาแต่ผู้ถือศีลห้าแต่ซุ่ม
ถ้าศีลห้าครบทุกตัวเลยเชิญ ไม่มีอะไร
จ้ะ
ปู่จะบอกตามตรงเลย
จ้ะ
เดี๋ยวปู่จะสะกดจิตปู่นะ
จ้ะ
จะเอาโชคให้
จ้ะ สาธุ
ลูกหลานน้อมรับ
สาธุ
ขอน้อมรับจากพ่อปู่เฒ่า
มาอะไร
มาขอทรัพย์นำพ่อปู่จ้า
ที่ให้ทำไมไม่เอา
เอาอยู่พ่อปู่
ได้น้อยๆ เนาะ
ค่ะ บัดนี้เอาเต็มๆ บัด
ขอ พ่อปู่ ขอตรงๆ เลยจ้ะ อีพ่อปู่เฒ่านะ
กะตรงอยู่
บัดนี้ลูกหลานมันโง่เขาเด้พ่อปู่
พ่อจะซ้ำอีกครั้งก่อน
จ้า
จ้าพ่อปู่
พ่อให้ 1780
จ้า
จ้า แม่นค่ะพ่อ
ทำไมไม่เอา ศูนย์มันมีค่าอยู่แล้ว
นี่แหละพ่อปู่เฒ่า ลูกหลานพวก
ก็รู้ไหม รู้ไหม
ลูกรู้แต่ลูกไม่ทำไม่ซื้อ
จ้า
ขอพ่อจงอำนวยนะ ขออะไร
ขอเลขล่างพี่แล้วพ่อปู่
ขอทรัพย์
เลขทำไม เลขเอาที่ไหนก็ได้
ลูกขอทรัพย์จากอีพ่อปู่เฒ่า
นั่นล่ะ
หลายครั้งหลายหน
หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งหลายหน
งวดนี้ขอทรัพย์จากพ่อปู่เฒ่า
เบอร์อีกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อย่าเบลอนะ ข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะปู่
ครั้งนี้ก็เอาให้ได้
จ้ะ
จะให้เหมือนเก่าละ รู้ไหมจะให้เหมือนเก่า
ได้ค่ะปู่
จะไม่เคยให้สามตัว ไม่ให้สองตัวก็ไม่ให้
โอ้ เพิ่นให้สี่ตัว
ให้สี่ตัว
เลขปู่นี่มันสิเป็นสี่ตัว แล้วแต่เฮาสิตัดเอา
จำพ่อได้ไหม พ่อมานี่
จำได้
ค่ะ
จำได้ ยกมือขึ้นมามา นี่ มันมีห้านิ้วนะ
ค่ะปู่
เออ เบื้องนั้นยกขึ้นมา
ยกหมดเลยนะ
เอาลงเบื้องนั้น
อันนี้
เอาแต่เบื้องเดียว
เบื้องเดียว
มาหลายหนเนาะ
ปู่ขอเป็นโตตรงเลย
คือให้ปริศนาเนาะปู่
ขอเป็นโตโลดพ่อ
ลูกหลานมีแต่ผู้ปึกๆ แหมพ่อปู่
นิมนต์ นิมนต์ปู่เขียนให้เลยจ้ะ
ให้เป็นโต บ่ให้มันเป็นอันนี้ดอก
บ่ อย่าใบ้พ่อปู่ เอาขอโตตรงเลยจ้ะ เพราะว่า
งวดที่ 5 นี่ 3 จะให้ จะเขียนให้
ค่ะ
งวดนี้ไม่เขียนให้ งวดนี้จะให้ธรรมดา จ้ะ เหมือนเก่า 50242
50
5042
5042
นั่นละ
5042
เอาแต่คิดเอา
ชัดเจนเลยค่ะ
ถ้าจะบอกตามนี่ไม่ได้ ผม
อีพ่อเราเขียนแล้ว
ขีกอยู่คู่ตรงนี้ ต้องเราเอาไป เราไปเลย
5042 เขียนเอาจดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ชัดปะเนาะค่ะท่านผู้ชม 5042 ไปตัดเอานะคะ
นั่นล่ะ เอาเข้าใจดี
สาธุค่ะ
ทุกคนมาวันนี้ ข้าให้สร้างให้มันเสร็จทุกอย่างเลยอยู่ที่นี่
ลงนี่ล่ะ
ข้ามาวันนี้มาด้วยความคิดฮอดคิดถึงองค์ท่านที่ท่านนั่งอยู่โน่น
ค่ะปู่
คิดฮอดคิดถึง
ขอให้ท่านมีความสุขเด้อ
อยู่แก่ท่านยำมันอยู่คุณพระบาเจโกอันนี้ว่า 5042
ค่ะปู่
เอาย้ำอีก
จ้ะ
นั่น สุดท้ายครั้งที่สามข้าจะให้สามตัวแล้วก็เอาเลยแค่นั้นแล้วก็จบข้าไม่ให้อีก
ค่ะ
ในระยะปีนี้
อ๋อ
ปีต่อไปเพิ่งเอาใหม่ ถ้าไม่มาบ่อยข้าจะมานานๆมาที ถ้าพอ
เพิ่นสิให้
องค์ท่านท่านเรียกข้ามา
ค่ะปู่
ข้าอยู่ไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นโรคอะไรจะสร้างไม่ใช่ว่าโรคต้องไปหาองค์ท่านวันนี้น้องใจก็มาโทรมาก็ไปหาพ่อเรา
จ้าปู่
มันนี่เฉพาะมาหาพ่อแล้วก็ไม่นานก็จะกลับที่เดิม แต่เรื่องลาภลอยทรัพย์สิน 5042
5042นะครับ
คิดเอา
ค่ะปู่
5042
ล่างบนก็อยู่นั่นนะ
แคปไว้จดไว้เด้อค่ะเด้อ 5042 นะคะงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ
วันที่16ข้างหน้าใครให้สามตัวแล้วก็จบ
โอ้
ไม่ให้อีก
จะมีมันสี่ตัว
วันที่ 16 พฤษภาปูสิให้สามตัว
จบ
แล้วก็จบว่าสั่นค่ะ
จบปีนี้
ปีหน้า
ปีหน้านู่นปีใหม่
ปีละสามครั้งค่ะ
ให้สร้างให้ช่วยสร้างองค์ท่านให้เสร็จนะ
ค่ะปู่
ครับ
ร่ำรวยมาอย่าไปทางอื่น
ผู้ใดได้
ค่ะปู่
ให้ถือศีลห้าทุกๆคนให้ได้
ค่ะปู่
เว้นแต่ละวัน ธรรมดา ถ้าไม่พูดมาก แค่นี้นะ
ค่ะปู่
บอกมาลูก
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ทางก่อนนี่คือมาเข้าใจ
ผมเข้าใจแต่ผมบ่ซื้อครับ
เออ
เพราะผมยังในศีลห้า
เหมือนข้าก็ไม่ซื้อ
ครับ
บอกให้เขาซื้อ
ครับ
ว่าฤทธิ์ถือคนละ
สาธุน้ำเขาครับ
หลาย
คนที่ถือ
แต่เขาจะมาอยู่
ครับ
มันคานี่เขากลัว
ครับ
ลูกหลานเหมือนกันแหละอยู่โน่น
โรคห้ากอมปู่เรา
โรคห้ากอมนะคะ
แล้วก็นิคม
พวกเขาเอิ้นโควิด ปู่เอิ้นโรคห้ากอม
ภูพาน ต่างข้อ กกปลาซิว เต่างอย
รู้จักหมดครับ
เออ นั่นน่ะ
ก็ผ่านไปหมดแล้วครับ
นั่นแหละ ให้คิดตัวนี้อะ นานๆ ทีมาก็ให้ดังโป้งสักหน่อยเด้อ
คุยเสร็จแล้วยัง คุยเสร็จยัง
อนาคตเยอะจัง
เชิญไปพักผ่อนได้ ถ้าเสร็จพิธีแล้ว อายุมากแล้ว
อายุมากเลย
นั้นจบ
อ่ะ โอ้ย ยังคนสวย
สวยตลอดบ่ปู่ สวยตลอดแม่นบ่
ไก่ของคนสวย
อันนี้เอาขึ้นไปหรือเปล่า
ครับ ปู่ไปแล้วนะครับ
ไป
ค่ะ เอาไปหอปู่ ปู่ไปแล้วนะคะท่านผู้ชม 5042 เด้อค่ะ
5042 ปู่ให้เรียบร้อยนะครับ
เพิ่นให้ตัวใดบ่มีค่าก็เอาออก
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะ ก็บ่ตีเพิ่นเนาะ แต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะ คันผู้ใดศรัทธากะลองสั่งเบิ่ง แล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถืกเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับ แม่น ดีอีหลี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ 5 ก็มา เห็นบ่งวดบางยานี่ 0 ก็มานี่เห็นบ่ แต่ว่าบ่มัก 0 ค่ะ แม่น อยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินก็บ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อ เพราะมันสิขาดมันก็เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอช้างอันนี้ค่ะ
สิขาดไหนก็เกี่ยวมาคือเก่า
เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ บ่แม่นเกี่ยวช้างได้อย่างเดียว เกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะ จ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อ มักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอๆ เด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุ สาธุ
ผู้ขายก็รอๆ เห็นคนรอบ่ได้ ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะ ไว้ เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะ ติดโตก็ถืกเลขค่ะ
โอ้
คู่หนึ่งก็ได้คือกัน
สั่งมาแต่สุรินทร์ สั่งมาแต่ไสล่ะ
สั่งมาแต่ฟาร์มช้าง
โอ้ เคยใส่ละดีบ่พ่อ
ห่วย ก็ว่ามันตามนี่มากก็ว่ามันดี
โอ้ ครับ ควบคุมของ ควบคุมบริวาร ก่อเงินก่อทองเนาะ
เคยลำบากก็พออยู่พันนี่ที่เฮ็ดนำพระอาจารย์
เอาไปเด้อครับ ไผบ่มีใส่
ตลอดบ่พ่อ
ไผบ่มีใส่
ห่วย บางเดือนก่อนว่ามันเอาตลอดแล้ว
โอ้
ย้อนตะขอช้างนี่เนาะ เออ มันเป็นจังซั่นตั๊ว
แต่พัดได้ แต่คุณพ่อก็โชคดี
โอ้ย ผมได้แต่โดนแล้วตะขอ
ค่ะ ได้มาแต่โดน
ผมได้แต่หลายปีแล้ว
ก็ถืกเลขมาตลอด
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แม่นบ่ค่ะ
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง